พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติตามแผนการบริหารของพระเจ้าเกี่ยวกับคริสตจักร สัปดาห์ที่ 6 ผู้ปฏิบัติอันดีของพระคริสต์ วันพฤหัสบดี เลขโรมัน 4 ผู้ปฏิบัติอันดีของพระคริสต์ย่อมนำชีวิตไปหล่อเลี้ยง และปรนนิบัติวิสุทธิชนทั้งหลายตามหลักการของต้นไม้แห่งชีวิต ไม่ใช่ตามหลักการของต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว ในการปฏิบัติของเขานั้น เขารักษาหลักการและบรรทัดฐานการประพฤติตามอย่างแบบอย่างของเปาโล ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆที่คริสตจักรในเมืองโครินโต เราควรเพ่งความสนใจที่พระองค์ พระคริสต์เท่านั้น ไม่ใช่ที่มนุษย์ เรื่องราว หรือสิ่งของใดๆที่นอกเหนือจากพระองค์ เราควรจะต้องเพ่งความสนใจที่ตัวพระองค์ ผู้เป็นศูนย์กลางเพียงหนึ่งเดียวของเรา ตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อให้ปัญหาทุกอย่างท่ามกลางผู้เชื่อจะได้รับการแก้ไข เลขโรมัน 5 ผู้ปฏิบัติอันดีของพระคริสต์ช่วยเหลือวิสุทธิชนทั้งหลายให้คิดในสิ่งเดียวนั้น สิ่งเดียวนั้นในฟิลิปปอยชี้ถึงการรู้จัก ประสบการณ์ และการรับสุขในด้านทัศนะภายในที่มีต่อพระคริสต์ สิ่งเดียวนั้นคือการแสวงหาพระคริสต์เพื่อจะได้รับพระองค์ ยึดช่วยพระองค์ และถือครองพระองค์ เลขโรมัน 6 ผู้ปฏิบัติอันดีของพระคริสต์เป็นเหมือนผู้แสวงหาที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถูกบรรยายไว้ในบทเพลงไพเราะบทที่ 4 ข้อ 11 เจ้าสาวของฉันจ๋า ริมฝีปากของเธอมีน้ำผึ้งสดหยดย้อย น้ำผึ้งและน้ำนมอยู่ใต้ลิ้นของเธอ อาราบิก 1 น้ำผึ้งนั้นหวานช่วยฟื้นสภาพแก่ผู้อ่อนแอและผู้เจ็บป่วย น้ำนมมีไว้ป้อนเลี้ยงผู้ที่ยังไม่สุกงอม อาราบิก 2 ความหวานชื่นของน้ำผึ้งและน้ำนมที่บำรุงเลี้ยง ซึ่งอยู่ใต้ลิ้นของผู้แสวงหาที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า บ่งชี้ว่าเธอได้สะสมความอุดมสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของเธอ เธอสะสมความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเธอ มากจนดูเหมือนว่าอาหารนั้นอยู่ใต้ลิ้นของเธอ และเธอก็สามารถแจกจ่ายอาหารนี้ให้แก่ผู้ที่มีความต้องการได้ทุกเวลา อาราบิก 3 ถ้อยคำที่หวานชื่นและบำรุงเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นทรัพย์ล้ำค่าที่อาศัยอยู่ภายในเธอนั้น ไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืน แต่ทรัพย์ล้ำค่านี้มาจากการเก็บรวบรวม การกระทำกิจทางภายใน และการเก็บรักษาไว้อย่างรอบคอบเป็นเวลานาน นี่คือทรัพย์สมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ที่ได้รับการสอนจากพระเจ้า ด้วยถ้อยคำที่มีพลานามัยแห่งคำสอนที่มีพลานามัยในแผนการบริหารของพระเจ้า สัปดาห์ที่ 6 วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 14 บุคคลผู้ใดที่ชำระเสื้อคลุมของตนก็เป็นสุข เพราะเขาจะมีสิทธิที่จะมาถึงต้นไม้แห่งชีวิต และจะผ่านประตูเข้าสู่เมืองนั้นได้ ยาเอสเคียลบทที่ 37 ข้อ 10 ข้าพเจ้าจึงเผยพระวจนะตามที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพเจ้า และลมปราณก็เข้าสู่เขาเหล่านั้น พวกเขาก็มีชีวิต แล้วก็ลุกขึ้นยืนด้วยเท้า เป็นกองทัพที่ใหญ่มาก บทเพลงไพเราะบทที่ 4 ข้อ 11 เจ้าสาวของฉันจ๋า ริมฝีปากของเธอมีน้ำผึ้งสดหยดย้อย น้ำผึ้งและน้ำนมอยู่ใต้ลิ้นของเธอ ผู้เผยพระวจนะย่อมมีพระเจ้าเป็นลมหายใจ มีชีวิตเป็นอยู่ในพระเจ้า และเข้าสนิทกับพระเจ้า ผู้เผยพระวจนะปรนนิบัติในฐานะกระบอกเสียงของพระเจ้า และการสำแดงของพระเจ้า ดังนั้นถ้อยคำของเขาจึงเป็นพระคำของพระเจ้า การปฏิบัติและถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะมีไว้ร้องเรียกผู้คนให้มารับสุขพระเจ้า คนที่ทำการปฏิบัติในฐานะผู้เผยพระวจนะย่อมรับสุขต้นไม้แห่งชีวิต เพื่อเขาจะสามารถร้องเรียกผู้อื่น และนำพาผู้อื่นมารับสุขต้นไม้แห่งชีวิตด้วยเช่นกัน หนังสือจดหมายทุกฉบับในพันธสัญญาใหม่ ล้วนเขียนขึ้นตามหลักการนี้ ผู้เขียนได้เข้าสนิทกับพระเจ้า ถูกเติมเต็มด้วยพระเจ้า และมีชีวิตเป็นอยู่ในพระเจ้า พวกเขามีพระเจ้าเป็นลมหายใจ ดังนั้นเขาเหล่านี้จึงกลายเป็นการสำแดงของพระองค์ และกระบอกเสียงของพระองค์ ถ้อยคำของเขาจึงกลายเป็นพระคำของพระเจ้า ข่าวสารและการปฏิบัติที่อยู่ในหนังสือจดหมายทุกฉบับ ล้วนนำพาผู้คนเข้าสู่การรับสู่พระเจ้าที่อยู่ในพระคริสต์ในฐานะที่เป็นชีวิตของเขา เลือกอ่านข่าวสาร พระเจ้าทรงต้องการที่จะผสมกลมกลืนกับมนุษย์ เพื่อจะกลายเป็นองค์ประกอบของมนุษย์ และเป็นทุกสิ่งต่อมนุษย์ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เข้าใจหัวข้ออื่น แต่หมายความว่าหัวข้ออื่นล้วนไร้รสชาติไปแล้ว ต้นไม้แห่งชีวิตได้กลายเป็นเกณฑ์ที่เราใช้วัดข่าวสารทุกตอน ข่าวสารใดก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับการที่พระเจ้าเสด็จมาเป็นชีวิตของมนุษย์ ล้วนเป็นลมปากแห่งคำสั่งสอน ข่าวสารทั้งปวงที่นำพาผู้อื่นให้มีชีวิตเป็นอยู่ในพระคริสต์และรับสู่พระองค์เป็นชีวิตของเขา ล้วนถูกเรียกว่าข่าวสารแห่งชีวิต และทำให้ผู้คนได้รับการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต ทุกคนที่ทำการปฏิบัติในฐานะผู้เผยพระวจนะอย่างแท้จริง ซึ่งก็คือผู้ที่รับสุขต้นไม้แห่งชีวิต มีชีวิตเป็นอยู่ในพระเจ้า และยอมให้พระเจ้ามาเติมเต็มเขานั้น ย่อมจะกลายเป็นการสำแดงของพระเจ้า และจะพูดเพื่อพระเจ้า พวกเขาจะนำผู้อื่นมารับสุขพระเจ้าเป็นชีวิตของตน เพราะเขาได้พูดข่าวสารแห่งชีวิต ใครก็ตามที่ปรารถนาจะทำการปฏิบัติในฐานะผู้เผยพระวจนะที่แท้จริง จะต้องถูกช่วยให้หลุดพ้นจากต้นไม้แห่งความรู้ และมีชีวิตเป็นอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต ไม่มีกลิ่นของมนุษย์หรือกลิ่นตามธรรมชาติที่สามารถเปรียบได้กับกลิ่นหอมที่แผ่ออกมาจากแม่ยอดรักนี้ เรื่องนี้ทำให้ริมฝีปากของเธอหยดย้อย เหมือนรวงผึ้งอย่างปกติวิสัย น้ำผึ้งนั้นหวานและฟื้นสภาพให้แก่ผู้ที่เจ็บป่วยอ่อนแอ แต่ความหวานชื่นนี้ไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืน แต่มาจากการเก็บรวบรวม การกระทำกิจทางภายใน และการเก็บรักษาไว้อย่างรอบคอบเป็นเวลานาน นี่คือทรัพย์สมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ที่ได้รับการสอนจากพระเจ้า สิ่งที่ออกมาจากปากของแม่ยอดรักนี้คือถ้อยคำที่หวานและสดชื่น ไม่ใช่คำซุบซิบนินทา การพูดตลก หรือคำที่พลั้งปาก ถ้อยคำของเธอไม่ใช่กระแสน้ำที่ทะลักออกมา แต่เหมือนน้ำผึ้งที่หยดย้อยจากรวง ซึ่งเป็นการหยดย้อยอย่างช้าที่สุด บางคนมีความอยากพูด ถ้อยคำของเขาจึงเป็นเหมือนลำธารที่เชี่ยวกราก กระทั่งในเวลาที่เขาพูดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณ แนวทางที่เขาพูดก็ยังแสดงให้เห็นว่า ตัวเขายังไม่ผ่านการงานแห่งพระคุณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในข้อนี้เราไม่เพียงสังเกตเห็นน้ำผึ้งอันหวานเลิศที่หยดย้อยจากริมฝีปากของเธออย่างช้าๆ แต่ยังเห็นสิ่งที่เก็บสะสมไว้ในตัวเธอด้วย น้ำผึ้งและน้ำนมอยู่ใต้ลิ้นของเธอ ด้านบนของลิ้นคือจุดที่คนเราใช้รับอาหารเข้ามา ส่วนใต้ลิ้นคือจุดที่คนเราใช้เก็บอาหาร กรณีนี้หมายความว่าเธอเก็บสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้ ในตัวเธอจะมีความอุดมสมบูรณ์ เธอมีอาหารอย่างเหลือเฟือ น้ำผึ้งใช้ฟื้นสภาพผู้ที่อ่อนแอ ส่วนน้ำนมก็มีไว้ป้อนเลี้ยงคนที่ยังไม่สุกงอม เธอสะสมความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเธอ มากจนดูเหมือนว่าอาหารนั้นอยู่ใต้ลิ้นของเธอ และเธอก็สามารถแจกจ่ายอาหารนี้ให้แก่ผู้ที่มีความต้องการได้ทุกเวลา แต่เธอก็ไม่ได้เผยให้เห็นทุกสิ่งที่เธอมี เธอไม่เหมือนหลายคนที่ชอบเอาทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในออกมาแสดงให้เห็นจนหมด น้ำผึ้งและน้ำนมอยู่ใต้ลิ้นของเธอ ไม่ได้อยู่บนริมฝีปากของเธอ